คำถามคือ เทศกาลมหาพรตคืออะไร เทศกาลมหาพรตหรือบางที่เรียกว่าเทศกาลเข้าสู่ธรรม หรือที่เรารู้จักกันแบบสากลคือเลนต์ เป็นหนึ่งเทศกาลที่ทำให้เราได้คิดถึงองค์พระเยซูคริสต์ในช่วงเวลาสุดท้ายของพระองค์ก่อนที่จะถูกตรึงที่ไม้กางเขน เริ่มต้นของเทศกาลมหาพรตหรือเรนต์เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยคริสตจักรยุคแรก แต่เมื่อมีการแบ่งนิกายเกิดขึ้น คาทอลิกได้ยึดเทศกาลมหาพรตเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่คริสตชนทุกคนควรเข้าร่วม แต่ในส่วนโปรเตสแตนต์นั้นก็ถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมา แต่ไม่ได้ยึดเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในปัจจุบันบางคริสตจักรก็ไม่ได้จัดเทศกาลนี้ ทำให้คริสเตียนบางคนอาจไม่คุ้นเคยหรือได้ยินคำว่าเทศกาลมหาพรตมาก่อน เทศกาลมหาพรตหรือเลนต์เป็นช่วงเวลา หก สัปดาห์ หรือประมาณ สี่สิบหก วันก่อนถึงวันอีสเตอร์ เราเริ่มฉลองการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูในวันอาทิตย์ ดังนั้นวันอาทิตย์ทั้ง หก วัน ระหว่างเทศกาลมหาพรตจะไม่ถูกนับ แต่จะถูกเรียกว่าเป็นวันอาทิตย์ในเทศกาลมหาพรต เทศกาลมหาพรตจึงนับเป็น สี่สิบ วันก่อนถึงวันอีสเตอร์ ถือเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่วันอีสเตอร์นั่นเอง โดยเริ่มจากวันพุธรับเถ้าไปจนถึงช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ในปี สองพันยี่สิบ เทศกาลมหาพรตเริ่มต้นวันแรกคือวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุธรับเถ้าคืออะไร พุธรับเถ้าเป็นวันแรกของเทศกาลมหาพรต คริสตจักรบางแห่งจะจัดนมัสการและอธิษฐาน บางแห่งอาจจะมีบทภาวนาส่วนตัวที่ไว้ใช้สำหรับ สี่สิบ วันตลอดช่วงเทศกาลนี้ พุธรับเถ้าเป็นวันเริ่มต้นที่เราจะได้ใคร่ครวญด้วยความคิด ความเข้าใจว่าเรานั้นเป็นคนบาป ที่สมควรได้รับค่าจ้างของความบาป คือความตาย แต่เรารอดได้โดยพระคุณของพระเจ้า เราสะท้อนความเข้าใจนี้ด้วยการใช้ขี้เถ้าเป็นสัญลักษณ์ แล้วทำไมต้องเป็นขี้เถ้า เพราะว่าในพระคัมภีร์เดิม ขี้เถ้าเป็นสัญลักษณ์ของการกลับใจและความโศกเศร้า เราเห็นตัวอย่างได้จาก ชาวนินาเวที่กลับใจ หรือประชาชนอิสราเอลที่กลับใจ แล้วทำไมต้อง สี่สิบ วัน ช่วงเวลา สี่สิบ วันในเทศกาลมหาพรต ตัวเลข สี่สิบ เชื่อมโยงกับเหตุการณ์หลายอย่างในพระคัมภีร์ เช่น ฝนตกในสมัยโนอาห์ สี่สิบ วัน โมเสสพบพระเจ้าบนภูเขา สี่สิบ วัน คนอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สี่สิบ วันที่พระเยซูถูกทดลองในถิ่นทุรกันดาร เพื่อเตรียมตัวสำหรับพระราชกิจของพระองค์ คือก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงที่ไม้กางเขน และพวกเราคริสเตียนทำอะไรกันในเทศกาลนี้ บางคริสตจักรมีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน คือมีการหนุนใจสมาชิกให้ใช้เวลาอธิษฐานเป็นพิเศษ อดอาหารบางมื้อ หรือแจกถุงอดออมให้สมาชิกได้เก็บออมเงินตลอด สี่สิบ วัน และนำไปถวายในวันอีสเตอร์ เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ เรียกได้ว่าเทศกาลมหาพรตเป็นฤดูที่เราปฏิเสธบางสิ่งเพื่อรับบางสิ่ง เป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มปรับจุดโฟกัสในชีวิต และได้คิดถึงสิ่งที่พระเยซูทำมากขึ้น และนอกจากการอดอาหารแล้ว เรายังสามารถอดสิ่งอื่นได้ เช่น ลดการเล่นโซเชียลมีเดีย การดูซีรีส์ สิ่งบันเทิงที่เราคุ้นเคย และการละเว้นจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราใช้เวลาหรือทรัพยากรที่ต้องทำกิจกรรมเหล่านั้นสำหรับจุดประสงค์อื่น เพื่อให้ชีวิตได้รับการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น และเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ในเทศกาลอีสเตอร์ต่อไป